เพราะฉะนั้นเราต้องมอง weakness ของสิงคโปร์ ทุกอย่างก็ต้องออเดอร์จากข้างนอกหมดเลยนะ
ค่ะ
แต่ประเทศไทยเราเป็นประเทศเกษตรกรรม ผลไม้ข้าวปลาทุกอย่าง
เรามีหมด
สดใหม่ CP เป็นครัวโลก
ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ที่บ้านเรา นี่ถ้าหากว่าเรา
Chinese people have the basic needs.
เพิ่มความเป็น
Okay, we have
ผู้ที่ห่วงใยสุขภาพ
basic needs according to Maslow or whatever.
ให้สอดคล้องกับสังคมผู้สูง อายุ
The basic needs of
ค่ะ
นะคะ
people is just start from
ผักต่างๆเราเป็นออร์แกนิกปลอดสารพิษ
having the
ตรงนี้แหละ
food security or whatever.
จะเป็นโนว์ฮาวอย่างหนึ่งซึ่งเป็น secret นะ ที่เราจะ
According to
beat สิงคโปร์
ค่ะก็ต้องขอบคุณด
one time,
รเฉลิมศรีจันทรทองมากนะคะที่มาให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้แล้วก็ได้ให้ข้อคิดต่างๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ mice ด้วยนะคะว่าทำไมถึงจะไม่ทำ mice นะคะต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ ฝากไว้นะคะ อยากจะให้ คนรุ่นใหม่นะ Generation Y ทั้งหลายเนี่ย พวกคุณได้รับมรดกตกทอดที่ดีจาก รุ่นพวกเรานะ รุ่นผู้ใหญ่เนี่ยส่งมอบการตลาดนะฮะที่ดีให้อย่างนี้แล้วรักษาต่อไปเนาะแล้วก็คิดเป็น innovation ใหม่ๆ ของพวกคุณ พวก Generation Y พวกคุณเป็นมนุษย์ IT อยู่แล้วอะนะใส่ไอ้ตรงนี้เข้าไป แล้วก็ทำให้ MICE ของเราเนี่ย เป็น MICE ที่ได้รับการยอมรับต่างประเทศนะคะเขาก็ที่สิงคโปร์นะเขาจะมีรางวัลต่างๆ
ค่ะ
ตั้งไว้เยอะแยะมากเลย เป็นระดับชาติ แต่รางวัลที่เราจะได้เป็นรางวัลที่ผู้มาใช้บริการ user ของเรา เป็นคนให้รางวัลเราเอง ด้วยการ กลับมาเป็น repeat customers นะฮะกลับมาใช้บริการรักษาคุณภาพอันนี้ไว้นะคะฝากตลาด
ค่ะ
ไมซ์ไทยให้อยู่ในมือพวกคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์นะคะและเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณพี่อภินันท์เพิ่มพูนนะคะ ซึ่งทำตำแหน่งเกี่ยวกับ Food and Beverage Training Manager นะคะของโรงแรมเซ็นทาราค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่อภินันท์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เราอยากจะถามว่าทางเซ็นทาราแกรนด์เนี่ยค่ะมีการ
ครับ
เตรียมรองรับ AEC ยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าจะมีการจัด การประชุมนานาชาติอะค่ะมีความพร้อมแค่ไหนคะ
ครับผมก็ทางของทางโรงแรมเรานะครับของทางเซ็นทรัลเนี่ยเรามีความพร้อมในการที่จะจัดงานของการประชุมนานาชาติของ AEC อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งผมเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าร่วมกับโครงการนี้ของทาง
ค่ะ
AEC นะครับก็เป็นตัวแทนของโรงแรมที่เข้าไปเป็น
ค่ะ
representative นะครับกับ
ค่ะ
คณะอนุกรรมการของกระทรวงแรงงาน ซึ่งจัดอบรมหลักสูตรหรือทำหลักสูตรร่วมกับทางนานาชาติอยู่แล้ว
อืม มีหลักสูตร
ครับเราก็เลยได้เปรียบตรงที่ว่าเราสามารถจัดมีความพร้อมที่เราสามารถจัดงานได้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า functional ของงานที่เขาจัดของ AEC เนี่ยเขาจะวางแบบไหน
อืม
นะครับก็เป็นหลักสูตรแบบไหนหรือห้องที่ต้องสัมมนาหรือการคุยกันหรือว่าการที่ทำมา meeting นะครับก็จะง่ายขึ้นครับ
ค่ะแล้วในส่วนของหลักสูตรของพี่นี่คือเป็นคนกำหนดหลักสูตร หลักสูตรเนี่ยคือมาจากรัฐบาลโดยตรงหรือเปล่าคะหรือว่า
ใช่ครับผม หลักสูตรก็คือเป็นจากรัฐบาลนะครับโดยผ่านทางกระทรวงแรงงานซึ่งดูแลด้านนี้อยู่แล้วนะครับก็เลยจัดหลักสูตรก็เลยทำทั้งหมด3หลักสูตร
ค่ะ ค่ะ
หลักสูตรก็คือจะมีด้านของทางด้านหน้า front แล้วก็อีกหนึ่งหลักสูตรก็ทางด้านครัว
ค่ะ
ส่วนหลักสูตรที่ผมดูแลหรือร่วมจัดทำนี่คือหลักสูตรของด้านพนักงานให้บริการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราอบรมทั้งหมดจัดมาเนี่ยคือ1หลักสูตรแต่5 topic 5หัวข้อนะครับก็จะมีตำแหน่งก็คือพนักงานบริการนะครับหัวหน้าพนักงานเสิร์ฟ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ผู้จัดการนะครับจนถึง
ค่ะ
บาร์นะครับแล้วก็จะมีคือผู้อำนวยการฝ่ายของ F&B ครับ
ค่ะ แล้วในตอนนี้มีประเทศไหนบ้างแล้วคะที่เข้ามาที่มาสมัคร
ครับผมตอนนี้ก็ของเรานะครับก็มี2ชาตินะครับที่เข้ามาทำงานแล้วเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะเรามีความพร้อมก่อนล่วงหน้านะครับเราก็คือเรามีความพร้อมไว้ก่อนไม่ใช่ถึงเวลาแล้วปั๊บเรามารองรับแล้วเราทำไม่ทันนะครับเรามีความพร้อมไว้ก่อนปีนี้เลยครับซึ่งตอนนี้เรามีชาวบังกลาเทศหรือบังกลาเทศนะครับเข้ามาแล้วประมาณสัก10
ค่ะ
กว่าท่าน นะครับแล้วก็มีฟิลิปปินส์ประมาณ20กว่าท่านนะครับซึ่งอยู่ในของ F&B ด้วยแล้วก็อยู่ในของแผนกแม่บ้านบ้างนิดหน่อยครับซึ่งตอนนี้เขาก็ผ่านมาตรฐานของมาตรฐานหนึ่งคืองานให้บริการเบื้องต้นนะครับพอถึงมาเริ่มทำงานกับเราได้แล้วตอนนี้นะครับก็มีอยู่ที่โรงแรมนะ
ค่ะ ค่ะ
การวางแผนของเราก็คือประมาณพนักงานเรามีทั้งหมด673ท่านซึ่งเราต้องมีชาวต่างชาติ100ท่านนะครับที่มาทำงานกับเรา
อันนี้คือกำหนดไว้เลยใช่ไหมคะ
กำหนดไปเลยครับใช่ครับเพราะว่าโรงแรมนี้ก็เป็นกลึงระหว่างของรัฐบาลด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยสามารถที่จะรองรับหรือช่วย support ทางด้านของทางรัฐบาลด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของโรงแรมนี่คือรองรับ นักท่องเที่ยวรองรับแขกได้เยอะไหมคะ
ใช่ครับลองเพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ย
ค่ะ
มาค่อนข้างหลากหลายนะครับหรือบอกว่าเมื่อกี้ว่าที่ชาติเพิ่มก็จะมีรัสเซียด้วยนะครับรัสเซียแต่ว่าไม่ใช่อยู่ใน
ค่ะ
AEC แต่ว่าจะมีชาติอื่นเพราะว่ารองรับลูกค้าที่ลูกค้าของเราที่มาพักที่เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นชาวรัสเซียครับแล้วก็มีทางด้านของ
ค่ะ
Korea เกาหลีนะครับแล้วก็จะมีของออสเตรเลียอังกฤษซึ่งหลายๆชาติรวมกันที่มาใช้บริการเพราะฉะนั้นการให้บริการไม่ทั่วถึงเพราะคนไทยเราบริการในบางทีไทยเหมือนกันแต่ว่าการติดสื่อสารหรือการติดต่อต้องใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น
ค่ะ
ก็ใช้ AEC เนี่ยครับเข้ามาช่วยในการสื่อ เขาเรียก communication การสื่อสารให้ถูกต้อง
ในเรื่องส่วนของค่าแรงที่คือจ่ายให้กับพนักงาน ชาวต่างชาติอะค่ะเป็นค่าแรงยังไงบ้างคะเท่ากับคนไทยไหม
ครับ ของคนไทยเนี่ยนะครับโดยพนักงานหนึ่งคนที่เข้ามาทำงานกับทางโรงแรมเราตีเฉลี่ยรวมแล้วคือตอนหนึ่งท่านเนี่ยคือ
ค่ะ
25,000 บาท
อืมค่ะ
โดยรวมค่าทานอาหารค่าอะไรด้วยนะครับแต่เราจ้างจากชาวต่างชาติเนี่ยเราจ้างยกเว้นบรูไนกับสิงคโปร์ที่เขาค่าแรงสูงกว่าเรานะครับส่วนชาติอื่นก็สามารถที่มาเวลามาทำงานกับเราเนี่ยก็คือค่าแรงเราจ้างอยู่ที่12,000
ค่ะ อืม
บาทถ้วน
ค่ะ
ซึ่งเราทำ work permit ให้กับทางคนที่มาทำงาน ส่วนค่าบ้านค่าอะไรเขาก็ออกเอง ซึ่งค่าแรงบ้านเขาอาจจะแค่ 4,000 5,000 บาทเป็นเงินไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็สนใจที่จะมาทำในบ้านเราครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตอนเนี้ยที่เห็นทางพม่านะครับก็จะเตรียมตัวเขมรก็เตรียมตัวเข้ามาแล้วเพราะเนื่องจากว่าค่าแรงเราเพิ่มขึ้นตอนที่จาก200ขึ้นเป็น300เลยนะครับก็เลยทุกคนใช่สูงขึ้นเขาก็เลยที่จะมาในประเทศไทยมากขึ้นใช่ครับส่วนคนไทยเราก็มีโอกาสนะครับก็คือเราก็ฝึกมาตรฐานตัวที่เราทำ
ค่าแรงเราสูงกว่าของเขา สนใจมาทำ
AEC นั่นแหละนะครับก็ไปสามารถไปทำงานที่สิงคโปร์หรือบรูไนได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะแล้วจะมีผลกระทบต่อแรงงานไทยไหมคะอย่างนี้
มีผลครับเพราะว่าแรงงานไทยก็ต้องทำมาตรฐานตามที่เราทำหรือมาตรฐานรองรับไว้แล้วต้องทำตามสูตรตามมาตรฐานเพื่อเราสามารถที่ไปทำงานในต่างประเทศได้เพราะบางทีถ้าเรารับค่าแรงต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าแย่งแรงงานไทยเราไปส่วนหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นคนไทยเราก็ต้อง
ค่ะ
ฝึกพัฒนาเร่งที่จะต้องก้าวกระโดดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยู่นิ่งๆต่อไปก็คงจะลำบากแล้วโดยเฉพาะเรื่องของภาษาอังกฤษด้วยครับ
ใช่ แล้วอย่างนี้แบบว่าเมื่อเข้าสู่ AEC อย่างเงี้ยค่ะอย่างประเทศที่ค่าแรงเยอะกว่าเราคือสิงคโปร์บรูไนใช่ไหมคะอย่างนี้ก็
ครับ
ทางแรงงานของเราเนี่ยก็สนใจที่จะไปทำงานที่นู่นเยอะอย่างนี้มีผลกระทบกับที่นี่ไหมคะที่เขาจะไปที่นู่นค่ะ
ใช่ ใช่เหมือนกันครับ อ๋อก็ถามว่ามีผลกระทบไหมก็มีผลกระทบเพราะว่าแรงงานที่มีฝีมือของคนไทยเราที่มีมาตรฐานอยู่แล้วก็ไปทำงานให้กับประเทศอื่นเหมือนกัน
ค่ะ อืมใช่
ก็เหมือนกับชาวต่างชาติที่มีมาตลอดก็คือฝรั่งจะมาทำงานในเมืองไทยเราที่เป็นหัวหน้างานเรากันหมดนะครับเพราะว่าโอเคฝรั่งเขามีเรื่องของมาตรฐาน
ค่ะ
เขาดีกว่าเรานะครับก็เหมือนที่เราไปสิงคโปร์เนี่ยเราก็สามารถที่มาตรฐานเขาเชื่อใจว่าคนไทยเราเรื่องของการให้บริการก็ค่อนข้างดีเพราะเป็นไทยเนสในการให้บริการแบบไทยและยิ้มอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ทางสิงคโปร์เขายินดีอยู่แล้วทางนี้หรือว่าทางบรูไนนะครับที่ชาติอื่นแต่ถ้าไปทางด้านของเขมรพม่าเราก็จะตำแหน่งงานที่สูงขึ้นเงินเดือนที่สูงขึ้นเพราะว่าเขาก็ไปสามารถจ้างเข้ากับแรงงานบ้านเขาได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
งั้นสุดท้ายนี้ขอให้พี่อภินันท์นะคะช่วยฝาก เกี่ยวกับแง่คิดเกี่ยวกับการเข้าสู่ AEC อะค่ะ
ครับผมก็ในของ
ในปีหน้า
สมาคมโรงแรมหรือว่าในเกี่ยวกับด้านของการให้บริการด้านเขาเรียกในโรงแรมแล้วกันนะครับก็ต้องฝึกพัฒนานะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
มาตรฐานที่เขาเขียนไว้นะครับซึ่งในกระทรวงแรงงานต่อไปเขาจะออกภาควิชาบังคับอยู่แล้วซึ่งทุกคนจะต้องไปสอบตามมาตรฐานนั้นมีสอนและมีสอบเป็นรุ่นๆก็จะมี
ค่ะ
certificate ให้มีประกาศนียบัตรให้เพื่อสอบได้มาตรฐานเพื่อไปทำงานสู่
ค่ะ
AEC ได้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่อภินันท์มากนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะก็มี
ครับผม
ความรู้ใหม่ๆที่เรายังไม่ได้รู้อีกเยอะเลยนะคะต้องขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับรองศาสตราจารย์ดรฉลองทับศรีนะคะ เป็นอดีตคณบดีคณะศึกษาศาสตร์2สมัย8ปีนะคะของมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ตอนนี้นะคะก็อยากจะ ขอสัมภาษณ์อาจารย์นะคะจะมาขอความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับธุรกิจไมซ์ในประเทศไทยอะค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับสิงคโปร์แล้วค่ะอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ครับ คำว่าธุรกิจไม้เปรียบเทียบกับสิงคโปร์นี่ ก็คงผมคงตีความได้หลายอย่างนะตีความว่าหนึ่งถ้าเราจะแข่งกับเขาได้ไหมนะหรือว่าเรามีอะไรดีกว่าเขาหรือเขามีอะไรดีกว่าเราสมมติก็คงมองในประเด็นนี้นะฮะ
ค่ะ
สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า ถ้าพูดถึง ข้อได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างของไทยกับสิงคโปร์เนี่ยสิ่งที่จะเห็นชัดว่าสิงคโปร์ได้เปรียบเราคือเรื่องของภาษา แต่คำว่าเรื่องของภาษานี่ไม่ได้หมายถึงว่าสิงคโปร์พูดภาษาได้ดีกว่าเรานะ
ค่ะ
แต่เขาใช้ภาษาอังกฤษนะแต่สำเนียงแต่ถ้าเทียบกับคนไทยสำเนียงคนไทยอาจจะดีกว่านะแต่ความสามารถในการใช้ภาษาโดยทั่วไปผมเชื่อว่าสิงคโปร์เขาดีกว่าเพราะเขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการนะครับนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งนะครับผมว่าในเรื่องของภาษาเนี่ยเขาจะได้เปรียบในเรื่องของการบริหารจัดการ สิงคโปร์เขาเก่งเรื่องนี้นะบริหารการจัดการ เรื่องของฐานข้อมูลเขาก็จะดีกว่าเรา แต่ผมยังคิดว่าเรื่องของ ธุรกิจประเภทนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องภาษาอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่เรื่องบริหารจัดการอย่างเดียวแต่จะมีองค์ประกอบหลายอย่างเหมือนกันที่จะมีผลต่อการแข่งขัน คิดว่าตรงนี้เนี่ยเทียบสิงคโปร์กับไทยเนี่ยเราคงมองถึงว่าการแข่งขันระหว่างสองประเทศสมมุติหนึ่งนะ เรื่องของการแข่งขันในลักษณะนี้เนี่ยถ้ามองว่าเขาจะมาประเทศไทยหรือจะไปสิงคโปร์เนี่ยก็คงจะมีอยู่ 2-3 ส่วน ส่วนถ้าพูดถึงเรื่อง transportation เรื่องของการเดินทางไปสิงคโปร์กับไทยก็คงต้องถามว่าเข้าประเทศไทยกับเข้าสิงคโปร์เนี่ยอันไหนง่ายกว่ากันอันไหนยากกว่ากัน ถ้าประเทศไทยเข้ายากเนี่ย เขาก็คงไปสิงคโปร์ถ้าสิงคโปร์เข้าง่ายเขาก็จะไป ที่สิงคโปร์อันที่หนึ่งนะ ส่วนที่สองที่น่าสนใจก็คือว่าเข้าประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาได้อะไรบ้าง ไปสิงคโปร์เขาได้อะไรบ้าง เท่าที่ผมดูนะสิงคโปร์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาได้ก็คือความสะอาดความเรียบร้อยความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเขา แต่ถามว่าเขาจะได้ความสนุกสนานความรื่นรมหรือสิ่งอื่นๆที่นอกเหนือจากนั้น เช่น วัฒนธรรมธรรมชาติ หรือว่าความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีความรู้สึกในฐานะ มนุษย์ด้วยกันเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าแน่นอนในส่วนนี้นะครับปีหน้าเนี่ยเราอยากจะให้เปลี่ยนความคิดว่าต่อไปนี้เราไม่ใช่ประเทศไทยเท่านั้นนะ
ค่ะ
เราเป็นอาเซียนนะเราเป็นคนอาเซียน
ค่ะ
ถ้าคนอาเซียนนี่หมายถึงว่าเราต้องเข้าใจภาษา เข้าใจวัฒนธรรมคนอื่น
ค่ะ
จริงๆแล้วภาษากับวัฒนธรรมมันไปด้วยกัน นะการที่เราพูดอะไรออกมาเนี่ยมันมาจากความคิดของเรา
ค่ะ
ความคิดเนี่ยมันก็มาจากวัฒนธรรมเป็นตัว เพราะนั้นเวลาเราจะทำอะไรในต่อไปนี้เราก็คงคิดว่า อาเซียนคือบ้านใหญ่ของเราในบ้านใหญ่เนี่ยก็มีพี่น้องหลากหลายซึ่งมันมีมาจากหลากหลายเผ่าพันธุ์หลากหลายอาชีพหลากหลายศาสนาด้วย ทำยังไงที่เราจะเข้าใจกันให้ดี ถ้าเราเข้าใจกันดีแล้วเนี่ยเข้าใจเขาเขาเข้าใจเรา นะความเป็นคน ที่อยู่บ้านเดียวกันและความเจริญก้าวหน้าของบ้านนั้นเกิดขึ้นแน่นอน